เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยจอ เยอะเผาคัมภีร์ทิ้ง เฮ้ยจอ ฮึบ จอ เฮ้ย จอ จอ ฮึบ เฮ้ยจอ
ฮึบ อย่า
เฮ้ยจอ
โอ้
เฮ้ยจอ เฮ้ยฮึบเฮ้ย เร็วเร็วเร็ว
แล้วเข้าแล้วเข้า
แล้วครับ คนในตัวหายผม เจอไหม
เร็ว
ข้าว่า เขาต้องไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือแล้ว ข้าคิดว่าเขายังคงไม่กลับถูฟานแน่ เราต้องหาหนทางช่วยอี้เอ๋อให้กลับมา ตอนนี้เขาต้องการคัมภีร์ยังไงซะก็คงไม่ทำร้ายอี้เอ๋ออย่างเป็นแน่แท้
องค์ชายไม่เป็นวรยุทธ์ทำไมถึงได้ใช้เพลงวรยุทธ์ฝ่ามือหกลมปราณเทวะได้ล่ะ
ใช่ใช่ เด็กคนนี้มีอำนาจวาสนา ข้าก็ไม่รู้ว่าเขาเกิดอัศจรรย์อะไรขึ้นมา
ปล่อยสิ
เฮ้ย นึกไม่ถึงเจ้ายังอ่อนวัย จะเป็นเพลงยุทธฝ่ามือหกลมปราณเทวะ ตอนนี้จะเผาคัมภีร์ทิ้งไปแล้ว เจ้าต้องเขียนมาให้ข้าซะโดยดี ไม่งั้นก็จะฆ่าเจ้า
ฝ่ามือหกลมปราณเทวะเป็นวิชาที่เราไม่ถ่ายทอดให้คนนอก อย่าว่าแต่ข้าไม่เป็นถึงข้าเป็นข้าก็ไม่เขียนท่านหรอก
เฮ้ยหน่อยนะเฮ้ย
โอ้
นะเฮ้ยโอ้อะไรกันเนี่ย ครั้งนี้อาตมาทุ่มเทพลังกายใจ หวังไปเอาคัมภีร์ฝ่ามือหกลมปราณเทวะมาบวงสรวงหลุมศพพ่อท่าน แต่ต้องผิดหวัง
ฉะนั้นท่านต้องตำหนิตัวเองด้วยแล้ว คิดว่าการไปเอาคัมภีร์ในครั้งนี้ไม่ใช่เพื่อท่านพ่อของข้ากระมัง
<laughs> คุณชายมู่หยงระแวงข้าอยู่เรื่อย สิ่งสำคัญขณะนี้คือตามหาเจ้าหนุ่มนั้นให้พบ บังคับไปคัดลอกคัมภีร์นี้ออกมา ถ้าหากไม่ยอม บังคับเขากล่าวต่อหน้าหลุมศพท่านมู่หยง ก็ไม่ต่างกัน ใช่ไหม
ถ้าหากทำเช่นนี้ ฝ่ามือหกลมปราณเทวะก็จะสาบสูญได้ง่ายๆ
การทำเช่นนี้ ถึงจะเสี่ยงสักหน่อย แต่อาตมาคิดว่า หลังจากเรื่องนี้สำเร็จแล้ว อาตมาก็จะเริ่มฝึกวรยุทธ์โดยใช้บ้านสกุลมู่หยงฝึกเดือนหนึ่งเต็มๆ <laughs> จริงสิ ระยะนี้ได้อะไรเพิ่มบ้าง
ก็ได้เพิ่มเติมเล็กน้อย ในเพลงยุทธ ไร้เงาของเกาะดอกท้อ กับเคล็ดลับลมปราณอัคนีของชี่หยวนตู้
คุณชายมู่หยง ท่านคงรู้ดีสุดยอดคัมภีร์เพลงยุทธหลายเล่ม ถูกชาวบูลิมเผาทิ้งไปไม่น้อย ที่เหลือท่านก็มีครบแล้วนี่
ที่น่าเสียดาย คือขบวนเพลงฝ่ามือหกลมปราณเทวะโยกย้ายเส้นเอ็น และฝ่ามือ18เทพยุทธคัมภีร์3เล่มนี้
อาตมาจะทำให้สมความปรารถนาของท่าน อ๋อ ระยะนี้ท่านได้คัมภีร์เคล็ดลับ2เล่มนี้แล้ว ขออาตมาดูหน่อยสิ
ไม่มีปัญหา ข้าได้สั่งให้น้องสี่ไปเอาเล่มที่คัดลอกมาแล้ว
โอ้ย
ท่านพี่
ข้าเองอาจู คุณจะให้ถามแม่นางว่าคัมภีร์สองเล่มนั้นน่ะแม่นางคัดลอกเสร็จหรือยัง
ข้าเสร็จแล้ว ทำไมเขาไม่มาเอาเองล่ะ
คุณชายน่ะ ระยะนี้นอกจากฝึกเพลงยุทธแล้ว ยังให้บรรดาผู้ใต้บัญชา วาดภาพเพลงยุทธด้วย
เฮ้ยไม่วายสืบทอดเจตนารมณ์ท่านลุง ข้าเกรงในใจเขาจะสับสน พักนี้สุขภาพเขาเป็นยังไงบ้าง
เขาเนี่ยเหรอ มัวแต่งานลืมทุกอย่างแล้ว
ทำไมต้องเป็นอย่างนี้ล่ะ อ๋อ ช่วยเตือนเขาหน่อยนะให้พักผ่อนมากๆ
ค่ะ
ภาระที่บรรพชนตกทอดไว้ให้ช่างหนักเหลือเกิน
เทพธิดาอ๋อ
นี่
อุ๊ยอุ๊ยเออ
เจ้าหัวขโมยกระจอกคิดจะเข้ามาขโมยอะไรฮะ
จ้า เออ ข้า
รู้ไหมผู้ใดบุกรุกเข้ามาต้องตายสถานเดียว
จ้า คืออุ้ย
เมื่อกี้เจ้าเรียกข้าว่าอะไรนะ
ข้าแม่นางข้าโดนคนไล่ข้ามานะก็เลยคิดจะมาหลบหน่อยฮะ
เดี๋ยว
อุ้ย
อาซาฮุย ดูท่าทางเขาไม่เหมือนคนร้ายเลยนะท่านละเว้นเขาเถอะ คุณหนู ผู้หญิงเคยสั่งไว้ว่าถ้ามีใครบุกรุกเข้ามาในนี้ต้องตัดขามันให้ขาดไง
จุ้ย
นี่อาซาหุยผู้หญิงไม่อยู่ที่นี่ละท่านน่าจะเห็นแก่มนุษยธรรมอย่าเคร่งครัดนักเลย
ถ้าหากฮูหยินกล่าวโทษขึ้นมาใครจะรับผิดชอบล่ะ ข้ารับผิดชอบทุกอย่างเอง คุณหนู ปล่อยเขาเถอะนะ ไป
เดี๋ยวท่านเทพธิดาคือโอ๊ยอุ้ย
ไปเถอะนะ ท่านพี่
น้องพี่ คัมภีร์เคล็ดลับสองเล่มนี้ข้าได้แลกเปลี่ยนมาจากจงหมอจี้ เจ้าคัดลอกให้ข้าเสร็จแล้วหรือยังล่ะ
ท่านพี่ ท่านได้คัมภีร์เคล็ดลับมามากแล้วทำไมจะต้องการเพิ่มอีกล่ะ
วรยุทธ์สูงสุดยอดคือฝ่ามือ18เทพยุทธ์กับ6ลมปราณเทวะข้ายังไม่ได้มา
ท่านพี่ ข้าคิดว่าการฝึกวรยุทธ์หลายแขนงจะสับสนได้ อาจถึงลมปราณสลาย
ข้าอยากให้ชาวยุทธทั้งหลายที่มีอยู่ในยุทธภพทั้งหมดอยู่ในกำมือของข้า
ท่านพี่ อาศัยวรยุทธ์ของสกุลมู่หยงคิดว่าในยุทธภพเป็นหนึ่งไม่รองใครแล้ว ฉะไหนต้องไขว่คว้าหาอีก
เรายังเป็นรองอีกหลายพรรค ลูกผู้ชายต้องคิดการไกล ลองคิดดูให้ดีสิ ยังมีเหนือกว่าเราอีกมาก
ท่านพี่ ข้าเกรงท่านหักโหมเกินไป อ๋อน้ำแกงจนเย็นแล้วท่านรีบซดซะ
ใครอะ
เออ
ออกมานะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยอุ้ยเจ็บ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 
เจ้าทำลับๆล่อๆต้องการอะไร
เออคือแม่นาง
อ๋อที่แท้เป็นเจ้าเองเหรอ
เขาเป็นใคร
เขาบอกว่าถูกคนตามฆ่าเมื่อคืนหนีเข้ามาหลบ